สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในเรื่องของเศษส่วนของชั้นป.4 นะคะ ในวันนี้เป็นหัวข้อการเปรียบเทียบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน หลักการก็คือวิธีที่ 1 ทำให้ตัวส่วนเท่ากัน แล้วเปรียบเทียบที่ตัวเศษ ในวันนี้ครูจะมีนำเสนออยู่ 2 วิธี วิธีที่ 2 คือเราจะใช้หลักการคูณไขว้ มาดูกันเลยนะคะ วิธีที่ 1 เรามาดูที่ตัวส่วนของเราเป็นเลข 3 กับตัวส่วนของเราเป็นเลข 12 เราจะทำอย่างไรให้ 3 เท่ากับ 12 หลักการก็คือคูณใช่ไหมคะ 3 เท่าไหร่ได้ 12 3 4 12 เมื่อ 3 คูณ 4 1 ก็ต้องคูณ 4 ด้วย จากนั้นเราก็ได้แล้ว 4 1 เป็น 4 3 4 12 ตอนนี้ส่วนของเราเป็น 12 เท่ากันแล้ว เราก็มาดูที่ตัวเศษนะคะ เศษของเราด้านหน้าเป็นเลข 4 ด้านหลังเป็นเลข 5 ดังนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่า 4 ย่อมน้อยกว่า 5 นั่นเอง ข้อ 2 นะคะ เราก็มาดูที่ตัวส่วน ส่วนของเราเป็นเลข 7 อีกตัวหนึ่งเป็นเลข 14 เราก็มาดูที่ 7 ค่ะ 7 เท่าไหร่ถึงได้ 14 7 2 14 เมื่อ 7 คูณ 2 5 ก็ต้องคูณ 2 ไปด้วย ก็คูณเลยค่ะ 5 คูณ 2 เป็น 10 7 2 14 ณ ตอนนี้ส่วนเป็น 14 เหมือนกัน สนใจที่ตัวเศษระหว่าง 10 กับ 9 10 ย่อมมากกว่า 9 มาดูข้อ 3 ค่ะ ข้อ 3 ของเรานะคะ ตัวส่วนสนใจที่ส่วนก่อน ส่วนเป็นเลข 5 กับส่วนเป็นเลข 15 เราจะทำให้ 5 เท่ากับ 15 ก็คือ 5 เท่าไหร่เป็น 15 5 3 เป็น 15 เมื่อ 5 คูณ 3 2 ก็ต้องคูณ 3 ไปด้วย 2 3 เป็น 6 5 3 5 สังเกตค่ะ ตัวส่วนเท่ากัน มาดูที่ตัวเศษค่ะ เศษเป็น 6 อีกตัวหนึ่งเศษเป็น 7 แน่นอนค่ะ 6 ย่อมน้อยกว่า 7 มาดูข้อ 4 ต่อเลยนะคะ ตัวส่วนของเราเป็นเลข 10 ตัวส่วนของเราเป็น 20 ทำอย่างไรให้ 10 เป็น 20 ก็คือ 10 ต้องคูณ 2 เมื่อ 10 คูณ 2 9 ก็ต้องคูณ 2 ไปด้วย 9 2 เป็น 18 10 คูณ 2 ได้ 20 ณ ขณะนี้ตัวส่วนของเราเป็น 20 เท่ากัน เราก็มาสนใจที่เศษ เศษของเราเป็น 18 และ 11 18 ย่อมมากกว่า 11 ผ่านไปแล้ว 4 ข้อนะคะ มาดูข้อถัดไป ส่วนของเราเป็น 6 และเป็น 18 ต้องมาสนใจตัวเลขน้อยๆ ทำอย่างไรให้ 6 เป็น 18 6 คูณ 3 เป็น 18 เมื่อ 6 คูณ 3 5 ก็คูณ 3 ไปด้วย 5 3 เป็น 15 6 3 18 ส่วนเป็น 18 เท่ากัน มาดูที่ตัวเศษ เศษของเราเป็น 15 และก็เป็น 15 ดังนั้นเราควรจะเติมเครื่องหมายเท่ากับ 15 เท่ากับ 15 มาดูข้อ 6 ค่ะ ส่วนของเราเป็น 27 ส่วนของเราเป็น 9 ทำอย่างไรให้ 9 เป็น 27 ให้ได้ 9 เท่าไหร่ได้ 27 9 3 27 เมื่อ 9 คูณ 3 4 ก็ต้องคูณ 3 ไปด้วย แล้วเราก็คูณ 4 3 เป็น 12 9 3 เป็น 27 แล้วเราก็มาเปรียบเทียบได้แล้วค่ะ เพราะตัวส่วนของเราเป็น 27 เท่ากัน เราก็มาดูที่ตัวเศษ เศษของเราเป็น 8 และ 12 8 ย่อมน้อยกว่า 12 มาถึงข้อ 7 แล้วนะคะ ข้อ 7 ส่วนของเราเป็น 8 และเป็น 16 เราก็สนใจตัวที่เป็น 8 เพราะเป็นตัวเลขน้อย 8 เท่าไหร่ ถึงจะได้ 16 8 2 16 เมื่อ 8 คูณ 2 7 ก็ต้องคูณ 2 ไปด้วย 7 2 เป็น 14 8 2 เป็น 16 สังเกตต่อไปก่อนจะเปรียบเทียบ ส่วนของเราเป็น 16 เท่ากัน ดูที่เศษได้เลย เศษเป็น 14 และเป็น 15 14 ย่อมน้อยกว่า 15 ข้อ 8 นะคะ ดูที่ตัวส่วน ส่วนของเราคือมี 20 กับ 5 สนใจเลข 5 ค่ะ 5 เท่าไหร่ถึงได้ 20 5 4 20 เมื่อ 5 คูณ 4 3 ก็ต้องคูณ 4 ไปด้วย 3 4 เป็น 12 5 4 20 จากนั้นดูที่ส่วนเป็น 20 เท่ากันแล้ว เปรียบเทียบตัวเศษได้เลย 18 กับ 12 แน่นอนค่ะ 18 ย่อมมากกว่า 12 อยู่แล้ว ข้อ 9 นะคะ ส่วนของเราเป็น 42 และส่วนของเราเป็นเลข 7 สนใจตัวเลขน้อยๆก่อน 7 เท่าไหร่ถึงเป็น 42 7 6 42 เมื่อ 7 คูณ 6 6 ก็ต้องคูณ 6 ไปด้วย 6 6 ได้ 36 7 6 42 จากนั้นเราก็มาเปรียบเทียบตัวเศษได้เลยเนื่องจากตัวส่วนเท่ากันคือ 42 เป็น 37 และ 36 37 ย่อมมากกว่า 36 มาถึงข้อสุดท้ายวิธีที่ 1 นะคะ ส่วนของเราเป็นเลข 4 อีกตัวหนึ่งเป็นเลข 32 สนใจตัวเลขน้อยเสมอ 4 เท่าไหร่ถึงได้ 32 4 8 32 เมื่อ 4 คูณ 8 3 ก็ต้องคูณ 8 ไปด้วย 8 3 ได้ 24 4 8 32 ตอนนี้ส่วนของเรามีค่าเท่ากันคือ 32 เมื่อส่วนเท่ากันเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลย โดยดูที่ตัวเศษ เศษเป็น 24 และเป็น 31 24 ย่อมน้อยกว่า 31 จบไปแล้ว 10 ข้อ วิธีการที่ 1 เหมือนที่ครูแจ้งไว้ว่า การเปรียบเทียบเศษส่วน เรามีอยู่ 2 วิธี วิธีที่ 1 คือทำตัวส่วนให้เท่ากัน แล้วเปรียบเทียบกับตัวเศษ มาดูวิธีที่ 2 นะคะ วิธีที่ 2 ครูจะนำเสนอไว้ 2 วิธี เผื่อสำหรับนักเรียนชอบวิธีไหน นักเรียนก็เลือกใช้ได้เลย วิธีที่ 2 นะคะ เราจะใช้หลักการคูณไขว้ การคูณไขว้ก็คือ เหมือนเครื่องหมายกากบาทนะคะ 3 มาเจอ 5 3 5 เป็นเท่าไหร่คะ 3 5 15 จากนั้น 12 ไขว้มาเจอ 1 12 1 เป็น 12 เปรียบเทียบได้เลยค่ะ ระหว่าง 12 กับ 15 12 กับ 15 เราควรจะเติมเครื่องหมายอะไรคะ 12 น้อยกว่า 15 จบไปแล้ว 1 ข้อ ต่อไปมาดูข้อที่ 2 ใช้หลักการคูณไขว้นะคะ 7 มาเจอ 9 7 9 63 14 ไขว้มาเจอ 5 14 คูณ 5 14 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะ 5 4 20 0 ทด 2 5 1 เป็น 5 บวก 2 ได้ 70 70 กับ 63 เราก็เปรียบเทียบได้เลยว่า 70 ย่อมมากกว่า 63 นั่นเอง มาดูข้อ 3 ของเรานะคะ หลักการยังคงเหมือนเดิม คูณไขว้ 5 มาเจอ 7 5 7 35 เขียนไว้มุมบนสุด ต่อไป 15 ไขว้มาเจอ 2 15 คูณ 2 ได้ 30 เปรียบเทียบได้เลยค่ะ ระหว่าง 30 กับ 35 แน่นอน 30 ย่อมน้อยกว่า 35 ต่อไปมาดูข้อ 4 หลักการคูณไขว้ 10 มาเจอ 11 11 คูณด้วย 10 ง่ายๆค่ะ 11 คูณด้วย 10 ก็คือ 11 เติม 0 ไป 1 ตัว ต่อไป 20 มาเจอ 9 20 คูณ 9 นักเรียนคูณตัวเลขก่อน 9 2 เป็น 18 เรายังมีเลข 0 เติมท้ายเลยค่ะ เราจะได้ 180 กับ 110 เราก็มาจัดการตัวเลขเลยว่า 180 ย่อมมากกว่า 110 อยู่แล้ว ต่อไปข้อ 5 นะคะ 6 ไขว้มาเจอ 15 6 คูณ 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 6 1 เป็น 6 บวกอีก 3 ได้ 90 ต่อไป 18 ไขว้มาเจอ 5 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 5 1 เป็น 5 บวกอีก 4 ได้ 90 90 กับ 90 ต้องเติมเครื่องหมายเท่ากับ ต่อไปข้อ 6 ค่ะ 27 มาเจอ 4 27 คูณ 4 4 7 28 ใส่ 8 ทด 2 ต่อไป 4 2 เป็น 8 บวกอีก 2 เป็น 108 9 ไขว้มาเจอ 8 9 8 72 72 กับ 108 72 น้อยกว่า 108 อยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ 8 ไขว้มาเจอ 15 8 5 40 0 ทด 4 8 1 เป็น 8 บวกเพิ่มอีก 4 ได้ 120 16 ไขว้มาเจอ 7 6 7 42 ใส่ 2 ทด 4 7 1 เป็น 7 บวกเพิ่มอีก 4 ได้ 11 111 กับ 120 111 ย่อมน้อยกว่า 120 ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ข้อ 8 นะคะ 20 ไขว้มาเจอ 3 20 คูณ 3 ได้ 60 5 ไขว้มาเจอ 18 5 8 40 ใส่ 0 ทด 4 5 1 เป็น 5 บวกเพิ่มอีก 4 ได้ 90 ดังนั้นเราก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยระหว่าง 90 กับ 60 90 ย่อมมากกว่า 60 อยู่แล้วนะคะ ต่อไปข้อที่ 9 ค่ะ ข้อ 9 ของเรา 42 ไขว้มาเจอ 6 6 2 12 ใส่ 2 ทดอีก 1 6 4 24 บวกเพิ่มอีก 1 เป็น 25 7 ไขว้มาเจอ 37 7 7 49 ใส่ 9 ทด 4 7 3 21 บวกเพิ่มอีก 4 เป็น 25 259 ย่อมมากกว่า 252 ค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายของเรา 4 ไขว้มาเจอ 31 4 1 เป็น 4 4 3 12 ได้ 124 นะคะ 32 ไขว้มาเจอ 3 3 2 เป็น 6 3 3 เป็น 9 เปรียบเทียบได้แล้วระหว่าง 96 กับ 124 96 ย่อมน้อยกว่า 124 จบไปแล้วค่ะ เรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนของชั้นป.4 โดยครูนำเสนอไป 2 วิธีการก็คือ วิธีการที่ 1 เราจะเปรียบเทียบเศษส่วนที่ไม่เท่ากัน จะเปรียบเทียบกันได้ก็คือเราจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากัน วิธีที่ 2 ไม่จำเป็นต้องทำส่วนให้เท่ากัน เราแค่ใช้หลักการคูณไขว้ แล้วก็เปรียบเทียบได้เลย สำหรับใครที่ถนัดวิธีไหนก็นำไปใช้วิธีนั้นได้เลยนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ไม่จำเป็นจะต้องฟิกวิธีคิด ให้แต่ไปถึงเป้าหมายด้วยความเข้าใจของเรา พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ